สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ ใครที่ไม่มีเมีย ใครที่เมียไม่อยู่ห้ามทำสูตรนี้นะคะ นี่คือคำเตือนค่ะ
ก่อนสิเบิ่งสูตรนี่ก็ กด ติดตามกดกระดิ่งให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มีคำเตือนจังสั้นเพราะว่าเป็นห่วงเนาะพี่น้อง เป็นห่วง <laughs> เหมาะสำหรับผู้ชายแต่ผู้หญิงก็เบิ่งได้เพื่อเอาไป เฮ็ดไปนั่นให้สามีเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ เป็นเหมาะสำหรับผู้ชายเบิ่งดีๆพี่น้อง <laughs> เพราะว่าสูตรนี้บำรุงกำลังบำรุงร่างกายบำรุงความต้องการของผู้ชายได้ดีเยี่ยม นะสูตรนี้หาบ่ยากเฮ็ดง่ายได้ผลอีหลีเต็มร้อยมีประโยชน์ต่อร่างกายเด้อพี่น้อง เบิ่งดีๆฟังฟังชัดๆอีสานบ่เจ้าสิบอกให้ นี่คือกระชายดำเด้อพี่น้องเด้อ กระชายดำนี่ทุกคนรู้ แล้วก็ทุกคนรู้สรรพคุณดี นะแต่ว่ามื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาสูตรง่ายๆเด็ดๆแบบได้ผลเต็มร้อยมาบอกพี่น้องได้เลยว่านี่ดีอีหลีถ้า ถ้าผู้ใดเมียบ่อยู่ก็บ่มีเมียหรือว่าอยู่คนเดียวจังซี่พี่น้องบ่ควรเฮ็ดสูตรนี้นะก็ผ่านไปเลยถ้าบ่มีเมียเดี๋ยวมันสิตันบ่แม่นหยังดอกว่า ทางไปมันบ่มีมันสิตันเด้อครับเด้อเฮาใส่ซ้ำนี่เองนี่ ซ้ำนี่นะต่อเที่ยหนึ่งต่อครั้งหนึ่งนะ หรืออาจสิเอาแค่แค่นี้ก็พอ นะ แค่นี้นะเฮาเอามาฝานเปลือกนะพี่น้องมา เอาเปลือกมันออกบัดที่นี้เฮาก็สิทุบ ทุบแล้วก็สิแบนๆจังซี่เนาะ แบนๆสิเฮาเอาใส่แก้วนี่ ใส่แก้วน้อยๆบ่ต้องไปใส่แก้วใหญ่ใส่จังซี่แหละ เนาะ เบิ่งดีๆเด้ออย่ากระพริบตาพี่น้องสูตรนี้ บัดที่นี่ เทน้ำร้อนน้ำร้อนนะพี่น้องนะนี่คือน้ำร้อนเด้อ น้ำร้อนลงไป นี่ นี่คือ น้ำร้อนใส่กระชายดำซื่อๆเด้อพี่น้อง เท่านี้บัดที่นี่ เขาเติมด้วยน้ำผึ้ง นี่ครับน้ำผึ้ง เขาก็สิเทน้ำผึ้งใส่ลงไปหน่อยนึงบ่ต้องไปใส่หลายโอ้ฮ้อนมือฮ้อนมือ <laughs> คนให้มันเข้ากันนะพี่น้อง ทำนี่เลย นี่คือน้ำกระชายดำกับผสมน้ำผึ้งเด้อ เท่านี้เลยเนี่ยพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดสูตรให้มันยากเอามาทุบๆแล้วใส่แก้วซงน้ำร้อนใส่น้ำผึ้ง จบกินเท่านี้ต้องกินทั้งเนื้อทั้งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ต้องกินยามมื้อแลง ก่อนกินข้าวประมาณจะครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ กินยามมื้อแลงก่อนกินข้าวครึ่งชั่วโมงเที่ยเดียวต่อมื้อครั้งเดียวต่อมื้อนะ กินแล้วกำลังบ่ว่าสิความแข็งแรงบ่ว่าสิความ ต้องการทางอารมณ์อหย่างอารมณ์ดีจังซี้พี่น้องเนาะก็สิกลับมาฟืดเลยแหละ ถึงมีข้อห้ามว่า ผู้ใดเมียบ่อยู่หรือว่า เมีย บ่มีแฮงเมียร่างกายบ่ดีจังซี้ห้ามกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่เฉพาะคนที่พร้อมบ่ว่าสิทางภรรยาหรือว่าเมียนั่นเนี่ยอยู่หรือว่า บ่ได้ไปไสน่ะเนาะ ก็สูตรนี่แหละครับ แล้วก็อย่ามาถามว่าแม่นบ่อีหลีบ่บ่ต้องถามเด้อครับเด้อ เฮ็ดโลดของง่ายๆ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านี้พอบอกแค่นี้พอ กินมื้อละครั้งยามมื้อแลง มื้อละเท่านี้แหละเครื่องเป๊กเครื่องกกเครื่องแก้วจังซี้พี่น้องแก้วน้อยๆเนี่ย แล้วก็ชีวิตครอบครัวสิเป็นสุข เนาะ สุขอีหลี